วิธีการเช็คง่ายๆเลยนักเรียนไปดูว่า choice ข้อไหนที่เราสามารถใช้คำเดี่ยวได้โดยที่ความหมายไม่เปลี่ยนเนี่ย สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ThePUN Channel กับคุณครูปัญจพลอยู่ในช่วงของการทำข้อสอบ o net รายวิชาภาษาไทย ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตอนนี้เรามาถึงข้อที่ หกสิบสอง แล้ว ข้อที่ หกสิบสอง ถามว่าคำที่ขีดเส้นใต้ในข้อใดต้องใช้เป็นคำซ้ำเท่านั้น อันนี้ก็เป็นการวัด concept เรื่องของคำซ้ำ คำซ้ำคือเป็นการนำคำเดี่ยวที่มีความหมายเหมือนกันทุกอย่างเลย เป็นคำคำเดียวกันเอามาซ้ำกันเพื่อให้เกิดความหมายที่เราต้องการ เพราะฉะนั้นแล้วข้อนี้วัดว่าคำซ้ำในข้อไหนที่เราจะต้องใช้เป็นคำซ้ำเท่านั้น ก็คือไม่สามารถใช้เป็นคำเดี่ยวได้ วิธีการเช็คง่ายๆเลยนักเรียนไปดูว่า choice ข้อไหนที่เราสามารถใช้คำเดี่ยวได้โดยที่ความหมายไม่เปลี่ยนเนี่ย เราก็คือตัด choice ข้อนั้นทิ้ง เช่น choice ข้อหนึ่งบอกว่าอากาศร้อนๆอย่างนี้กับอากาศร้อนอย่างนี้ โอ้โห ก็สามารถใช้ได้ทั้งสองแบบ เพราะฉะนั้นก็สามารถตัด choice ข้อหนึ่งทิ้งได้ choice ข้อสองบอกว่าแม่บอกว่าเร็วๆหน่อยลูกกับแม่บอกว่าเร็วหน่อยลูก ไม่ว่าจะใช้เป็นคำซ้ำหรือใช้เป็นคำเดี่ยว ก็สามารถใช้ได้ทั้งสองกรณี ก็สามารถตัด choice ข้อสองทิ้งได้ ส่วน choice ข้อสามบอกว่าตอนหลังๆนี่เธอมาทักทายฉันก่อนเสมอกับตอนหลังนี่เธอเข้ามาทักทายฉันก่อนเสมอ ไม่ว่าจะใช้เป็นคำเดี่ยวหรือใช้เป็นคำซ้ำก็สามารถใช้ได้ทั้งสองกรณี ตัด choice ข้อสามทิ้ง และก็ choice ข้อสี่บอกว่า คุณช่วยเอาผักกาดหอมที่ช้ำๆออกให้หมดก่อนกับ คุณช่วยเอาผักกาดหอมที่ช้ำ โอ้โห ก็สามารถใช้ได้ทั้งกรณีของคำเดี่ยว แล้วก็กรณีของคำซ้ำ ก็สามารถตัด choice ข้อสี่ทิ้งได้เช่นกัน ดังนั้นก็เหลือ choice ข้อห้าข้อเดียวเนาะ ภาชนะต่างๆสำหรับชงนม นักเรียนจะต้องใช้เป็นคำซ้ำเสมอ ก็คือใช้เป็นภาชนะต่างๆสำหรับชงนม เราจะไม่ใช้ว่าภาชนะต่างสำหรับชงนม อันนี้คือความหมายก็ไม่ได้เนาะ เพราะฉะนั้นแล้วข้อนี้เนี่ยเราจึงตอบ choice ข้อห้า นี่คือการทำข้อสอบ onet รายวิชาภาษาไทยระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ข้อที่ หกสิบสอง เดี๋ยวในคลิปหน้าเราจะมาดูข้อที่เหลือกันต่อสำหรับวันนี้สวัสดีครับ